นานสวยงามเค เฮ้ย10มาแทนโอ้โหละยังไงอะดอกนี่ครับสาวปะสายเขียวแค่เดียวรู้เรื่องเอาที่ลาดอกนี่จุกจุกเน่นเน่นครับพี่น้องโอ้โห ตัวเติมสล็อต คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่ควรทำตามหรือเล่นตามเด็กที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำควรใช้วิจารณญาณในการรับชม กราบสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องปองป่ายเป๊ดสุขุสุขุนนะครับเราขอต้อนรับเข้าสู่ช่องตัวเติมสล็อตนะครับจะมาเล่นเกมเสาปลาได้พี่น้อง ที่ซัวออฟแอคเทคนะครับผม มาเบิ่งสัญลักษณ์ต่างๆกันครับอันนี้จะเป็นสัญลักษณ์ของ scatter นะครับ แล้วก็จะมีตัว Y นะครับผม หน้าแดงหน้าทองหน้าเขียวหน้าฟ้าหน้าม่วง A K Q J 10ไล่ลำดับลงมาเลยครับผมการมาของตัว Y นะครับตัวนี้ แปลงเป็น Y ตัว Y สามารถเชื่อมได้ทุกตัวละครยกเว้นตัว scatter เกมสไตล์ combo นะครับ scatter เขาย่างตาม4ตัวถึงจะเข้า free game ได้นะครับผม การซื้อ feature นะครับผม ไล่ตั้งแต่เกมจากซ้ายไปขวานะครับ ปิดไปก่อนนะฮะมื้อนี้จัดมาที่1,000นะครับสาวปลาของเฮา ลุยไปครับ bet 10 auto ไป10เทือนะครับผมเปิดโบพร้อมครับ จัดเทอร์โบไปเลยพี่น้องเอ้ยสาวปลาของเราครับผม เงียบกริบเลยทีเดียว <laughs> โอ้ยเนาะเอาปันมือไป แนวใดนี่แหละครับสวยงามพระราม8เงียบ เงียบเลยทีเดียว ผู้ใดเขามาเบิ่งใหม่หรือว่าคนเก่าก็ ฝากกดไลค์แหน่เด้อพี่น้องเด้อกดแชร์กด ติดตาม กดกระดิ่งพร้อมครับเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมอัพลงทุกวันนะครับ แล้วก็บ่แนะนำให้หมู่เพื่อนคนใดมาเล่นตามหรือทำตามนะครับอายุต่ำกว่า18 ปีก็ บ่ควรเบิ่งบ่ควรรับชมนะครับผม นี่ครับนี่ครับมาแล้วครับผมสวยงามครับสาวปลาของเรามื้อนี้ครับ สาวปลาครับสาวปลาสายเขียวได้มื้อนี้ได้ บ่แม่นสาวปลาสายเดียว <laughs> ไปนี่แหละครับสวยงามพระราม8จัดไปดอกนี้รอมาหน่อยเถอะเนาะ ตึกตึกตึกไปบอนั่นแหละครับ นั่นแหละครับโอ้ยเนาะคือมาเป็นจังเซลูกพี่ สาวปลา combo โอ้ยโบ combo เลย กดมือไปยาวๆไปเลยครับผม จังหวะนี้ก็ยังเงียบอยู่ เอาเงียบคือเก่า <laughs> คือเดิมครับผม มาสลับมา auto เด้10 รอบครับกดมือโบแตกเลยครับพี่น้องครับเหลือ600กว่าแล้วครับผม นี่ก็ยังเงียบอยู่ เป็นจังใดเนาะเป็นจังใดเนาะสาวปางของเขาเนาะ เจแถว3ยังมีเห็น เฮ้ยขอเอมาเอโอ้ยเอบ่เข้า เป็นพิเลอร์ที่มีเขา นี่สวยงาม สวยงามไปตรงนี้รอวัน16ครับผม วาย <laughs> วายมาตัวหนึ่งเด้ ขยับ bet ขึ้นมาพร้อมครับ bet 20ไปเลยครับ จัดหนักจัดเต็มครับผม ไอ้บ่แตกเข้า <laughs> เกมบ่แตกงั้นผมนี่แหละครับสิหัวแตกครับ เจอสากกระเบือแน่นอนครับเอ้ยนั่นแหละโอ้ย ลอยเมียมาเล่นเด้พี่น้องเด้ บ่แตกหัวผมแตกแท่นเด้พี่น้อง จัดไปครับจัดไป เหลียหาลอยแล้วจังใดโอ้ยคือบอกเขาให้ผมแน่คือมาเป็นจังซี่ หน้าตาคือว่าน่ารักอยู่เด้ คือมาเห็ดเป็นแนวนี้เอ้ยไหลไปนะโอ้เขียว <laughs> สายเขียวเขาครับคือบอกเขาอ้าว scatter มาแทนครับเอ้ยมาแบบนี้ก็ซื่นใจไปเนี่ย หวานเจี๊ยบแหละครับนั่น scatter มาหาโตครับเสือนอนกินเลยครับจังหวะนี้ครับจังหวะนี้ครับเสือนอนกินบอกเลยตึงตึงนะครับ เข่าไปเลยครับ free game 12 รอบ 12 หมุนครับ scatter มาหาตัวเด้ ไปลุยนะครับผม รอบแรกโอ้ยรอบแรกมาแบบสวยงามอยู่ ไปแนวไหนโอ้ยเสียดายครับแดงเล่าพวกเขาเกม combo ได้พี่น้องครับเกม combo ได้เสาปางของเรา นะเหลือ8 รอบ 8 หมุนแล้ว สิไปดีไหลดีอีกหรือเปล่านะฮะ เงียบเหมือนเดิม เงียบคือเก่าคือเดิมเด้ นาน <laughs> โอ้ยพี่น้องพี่น้องเอาที่ละ จืบเข้าไปสวยงามสวยงามป้าบโอ้ยอีกที่ครับพี่น้องสุดจัดปลาหลาบอกนั่นแหละครับสาวปลาครับดอกเดียวพอบอดอกเดียวพอบอ รางวัลก่อนโตนะครับดอกนี้ครับ super mega ครับ 4,728 ครับหวานเจี๊ยบ ลุยกันต่อนะครับผมเหลือ2 รอบ 2 หมุนครับมานานมาอีกแล้วครับยัง โมเมนต์ super mega ครับ อยากได้ super mega เดเอาดอกสุดท้ายปิดปิดปิดอีหลีครับปิดฉากอีหลีเลยเอารางวัลรวมกัน 4,920 นะครับผม เมื่อยเด้เอาขยับ bet ขึ้นมาดีกว่าครับผม bet 100นะครับผม bet 100 bet 100โอ้ยเราก็ผิดๆถูกๆแล้วครับตอนนี้ครับเมื่อยแล้วเหลือเกินเมื่อยซะเหลือเกิน เมื่อยน้ำสาวปลาซะเหลือเกิน เอา free game 12 รอบรอมา5,000 ได้หน่อยกันดอเอา ฟรีรอบที่2เข่าบอจริงไหนตึกโอ้โหลงหน้าท้องดอกนี้สวยงามครับมาลุ่นครับแถวหนึ่งครับแถวห้า ป้าโอ้ยเงียบครับ scatter มา3ตัวอีกแล้ว ผมก็ว่าถือว่าโอเคอยู่ครับพี่น้องครับสาวป่าของเราเหมือนนี้ครับไหลดีดีครับดีอีหลีอีหลอครับผมนาน มัวแต่อวยมัวแต่อวยดอกนี้365เลยทีเดียวขยับขึ้นมาที่ bet 200นะครับ ลุยต่อลุยต่อนั่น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  scatter ครับมันล่อตาล่อใจแท้เนาะมาเย้ายวนลวนใจแท้ นี่มาได้3ตัวอีกแล้ว มีเขาอีกแล้วพี่น้องนี่ขอเคมาเคมาดอกหนึ่ง ดอกนี้พี่เคไม่มานะฮะไม่มาตามนัดเลยนี่ม่วงของเรามาดอกเดียวพอวะสาวปลาสายเขียวครับดอกเดียวรู้เรื่องรู้เรื่องนะฮะขอฟ้ามาฟ้ามาโอ้โหรู้เรื่องอีหลีพี่น้องครับดอกนี้ครับเต็มเพี้ยนเต็มแผงเต็มกระดานไป ให้มันได้อย่างนี้สิไอ้สองนั่นนั่นสวยงามครับขอซิปมาได้หรือเปล่า ซิปบ่มาบ่เป็นอย่างครับมาเบิ่งรางวัลก้นโตครับผมดอกนี่ครับจัดมาแบบจุกใจ 43,000นะครับหวานเจี๊ยบไปกันต่อไปกันต่อไปกันต่อเพิ่มมา bet 400เลยติลา รอสาเหตุหยาง ลุยไปนานโอ้ย120ครับ120 120นะครับเอาลุยต่อครับดอกนี่ว่าจังไหนโอ้ยยังเงียบอยู่ ตึงตึงตึงหรือเปล่าขอแบบสวยๆนะ ขอแบบสวยๆแน่สาวปลา นานสวยงามเค เฮ้ย10มาแทนโอ้โหละยังไงอะดอกนี่ครับสาวปลาสายเขียวแค่เดียวรู้เรื่องเอาที่ลาดอกนี่จุกๆเน้นๆครับพี่น้องโอ้โหแตกเกือบ200,000ครับผมรางวัล super mega ครับ138,000นะครับสุดยอดมากเลยครับผมขอพ่อสำนีก็เลยเลยกันนะครับผมบอกขอไปต่อนะครับอ่ะย้ำอีกที่นะครับผมเบอร์ยังน้ำใหม่ไผ่มันเลยตามเลยทำตามนะครับแต่ถ้าอยาก และอายุต่ำกว่า18 ปีกับบุคคลเบิ้งบุคคลรับชมนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ